สวัสดีค่ะชาวราศีมีนผู้มีจิตใจอันอ่อนโยนและเปี่ยมไปด้วยพลังแห่งจิตวิญญาณทุกท่านคะ ดิฉันมีข่าวดีอันเป็นมงคลอย่างยิ่งมาแจ้งให้ทุกท่านได้ทราบในห้วงเวลานี้ประตูแห่งมิติสวรรค์ได้เปิดออกเพื่อชาวราศีมีนโดยเฉพาะเหล่าเทพเทวดาผู้รักษาดวงชะตาของท่านและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือกำลังโคจรลงมาเพื่อประทานพรครั้งยิ่งใหญ่เป็นพรแห่งโชคลาภที่ไม่เคยคาดฝันพรแห่งความสำเร็จที่จะเปลี่ยนชีวิตของท่านไปตลอดกาลค่ะ เพื่อเป็นการเปิดรับคลื่นพลังงานบุญอันมหาศาลนี้ขอให้ท่านทำตามนี้นะคะก่อนอื่นเลยกดไลค์เพื่อเป็นการเปิดประตูดวงรับพลังงานบวกกดแชร์เพื่อส่งต่อกระแสบุญนี้ให้กว้างไกลออกไปซึ่งจะยิ่งเสริมบารมีของตัวท่านเองและที่สำคัญกดติดตามช่องของเราไว้เพื่อให้เราได้เชื่อมต่อพลังงานและส่งข่าวสารดีๆถึงท่านได้อย่างต่อเนื่องค่ะ และนี่คือหัวใจสำคัญที่สุดค่ะ เพื่อเป็นการประกาศเจตจำนงอันศักดิ์สิทธิ์ต่อหน้าจักรวาลและเหล่าทวยเทพให้ท่านเลื่อนลงไปที่ช่องคอมเมนต์และพิมพ์ประโยคเปิดดวงว่าข้าพเจ้าอยู่ในคลื่นแห่งบุญจากนั้นให้ท่านพิมพ์สิ่งที่ใจของท่านปรารถนาอย่างแท้จริงตามลงไปเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอิสรภาพทางการเงินความรักที่สมหวังสุขภาพที่แข็งแรงหรือความก้าวหน้าในหน้าที่การงานขอให้พิมพ์ออกมาจากหัวใจที่เปี่ยมด้วยศรัทธา ทันทีที่ท่านได้ทำตามนี้พลังงานจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มองไม่เห็นจะเริ่มทำงานในทันทีเตรียมตัวให้พร้อมนะคะเพราะนับจากนี้ไปจนถึงครึ่งปีหลังของปี 2568 โชคลาภก้อนใหญ่จะปรากฏเงินล้านจะไหลมาเทมากองอยู่ตรงหน้าท่านแบบไม่คาดคิดคาดฝันขอให้ท่านจงเชื่อมั่นและศรัทธา และเพื่อเป็นการแสดงความกตัญญูต่อพรจากสวรรค์และต่อยอดบุญบารมีของตัวท่านเองท่านสามารถร่วมส่งพลังงานคำขอบคุณผ่านการกด Super Thanks เพื่อเป็นสะพานบุญให้พรนั้นสำเร็จสมบูรณ์ยิ่งขึ้นไปอีกนะคะขอให้ชาวราศีมีนทุกท่านจงประสบพบเจอแต่ความโชคดีสมปรารถนาทุกประการค่ะ 1. ด้านการเงิน สำหรับดวงชะตาด้านการเงินของชาวราศีมีนในช่วงเวลานี้นั้นถือเป็นช่วงที่ดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวประจำตัวและดาวแห่งโชคลาภกำลังโคจรส่งพลังงานบวกมายังภพกดุมภะหรือเรือนการเงินอย่างเต็มกำลังครับตามหลักโหราศาสตร์ไทยนี่คือสัญญาณของการเปลี่ยนแปลงสถานะทางการเงินครั้งใหญ่จากที่เคยติดขัดหรือมีภาระหนี้สินจะเริ่มมองเห็นทางออกที่ชัดเจนมีเกณฑ์ปลดหนี้ก้อนใหญ่ได้สำเร็จอย่างน่าอัศจรรย์สภาพคล่องจะกลับมาดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดรายรับจะไม่ได้มาจากช่องทางเดียวอีกต่อไปแต่จะมีรายได้พิเศษจากความสามารถส่วนตัวงานเสริม หรือแม้กระทั่งการลงทุนที่เคยทำไว้ในอดีตจะเริ่มผลิบานออกดอกผลให้ท่านได้เก็บเกี่ยว ในมุมมองของหมอช้างได้เน้นย้ำว่าชาวราศีมีนควรหันมาทบทวนแผนการเงินอย่างจริงจังช่วงนี้เป็นจังหวะทองในการจัดระเบียบการเงินใหม่ทั้งหมดทั้งการออมการลงทุนและการจัดการหนี้สินการทำบัญชีรายรับรายจ่ายอย่างละเอียดจะช่วยอุดรอยรั่วและทำให้ท่านเห็นภาพรวมได้ชัดเจนขึ้นนอกจากนี้ท่านยังมีเกณฑ์ได้รับเงินก้อนจากผู้ใหญ่ที่เมตตาเอ็นดูหรือได้รับมรดกตกทอดอีกด้วย ทางด้านหมอลักษณ์ได้ฟันธงอย่างชัดเจนว่านี่คือจังหวะรวยไม่รู้เนื้อรู้ตัวอิทธิพลของดาวพฤหัสบดีจะนำพาโอกาสทางการเงินครั้งสำคัญเข้ามาในชีวิตแต่ท่านต้องกล้าที่จะคว้ามันไว้อย่าลังเลหรือกลัวการเปลี่ยนแปลงคนที่ทำงานเกี่ยวข้องกับต่างประเทศ การนำเข้าส่งออกหรือธุรกิจออนไลน์จะยิ่งได้รับอานิสงส์อย่างเต็มที่เงินตราต่างประเทศจะไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่อง และในมิติของหมอปลายพรายกระซิบได้สื่อสารว่าพลังงานบุญเก่าที่ท่านเคยสร้างสมมากำลังจะส่งผลเป็นรูปธรรมทางการเงินครับท่านมีเกณฑ์จะได้รับโชคจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นสตรีหรือมีลางสังหรณ์แม่นยำเกี่ยวกับการเงินเป็นพิเศษให้เชื่อในสัญชาตญาณของตัวเองเมื่อต้องตัดสินใจเรื่องเงินการสวดมนต์บทมหาจักรพรรดิและแผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวรด้านการเงินจะยิ่งเป็นการเปิดทางให้โชคลาภไหลเข้ามาง่ายขึ้นค่ะ 2. ด้านการงาน ในเรื่องของการงานชาวราศีมีนกำลังจะก้าวเข้าสู่ยุคแห่งความรุ่งโรจน์และความสำเร็จอย่างแท้จริงครับตามหลักโหราศาสตร์ไทยดาวเจ้าเรือนกัมมะการงาน กำลังได้รับแสงอันเป็นมงคลจากดาวศุภเคราะห์ซึ่งหมายถึงการได้รับการยอมรับจากผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายหรือผู้มีอำนาจในองค์กรผลงานที่เคยทำไว้ในอดีตจะถูกนำกลับมาปัดฝุ่นและสร้างชื่อเสียงให้ท่านอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนสำหรับใครที่กำลังรอคอยการเลื่อนขั้นปรับตำแหน่งข่าวดีกำลังจะมาถึงในไม่ช้าท่านจะได้รับตำแหน่งที่สูงขึ้นพร้อมกับความรับผิดชอบที่มากขึ้นซึ่งจะนำมาซึ่งความมั่นคงและความก้าวหน้าในระยะยาว หมอช้างได้ให้คำแนะนำว่านี่คือช่วงเวลาที่ต้องแสดงศักยภาพออกมาให้เต็มที่อย่าเก็บงำความสามารถของตัวเองไว้การนำเสนอไอเดียใหม่ๆการอาสาทำงานที่ท้าทายจะทำให้ท่านโดดเด่นเข้าตาผู้บริหารการสื่อสารและการสร้างสัมพันธ์อันดีกับเพื่อนร่วมงานเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งเพราะพวกเขาจะเป็นกำลังสำคัญที่ช่วยผลักดันให้ท่านไปสู่ความสำเร็จได้เร็วขึ้นคนที่ทำงานด้านบริการการสอนหรืองานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์จะโดดเด่นเป็นพิเศษ หมอลักษณ์ฟันธงเลยว่านี่คือจังหวะแห่งการพลิกชะตาในสายอาชีพใครที่รู้สึกว่างานที่ทำอยู่ไม่ตอบโจทย์หรือถึงทางตันจะมีโอกาสได้ย้ายงานไปสู่องค์กรที่ใหญ่กว่าให้ผลตอบแทนที่ดีกว่าหรือแม้กระทั่งการเปลี่ยนแปลงสายอาชีพไปเลยก็สามารถทำได้และจะประสบความสำเร็จอย่างงดงามอิทธิพลของดาวราหูที่จรมะเร็งในบางช่วงอาจทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงแบบกระทันหันแต่ขอให้ท่านมองว่ามันคือโอกาสไม่ใช่วิกฤต ส่วนหมอปลายพรายกระซิบได้เตือนให้ระวังเรื่องศัตรูในที่ทำงานที่มาในรูปแบบของมิตรอาจมีการอิจฉาริษยาหรือการแทงข้างหลังเกิดขึ้นได้ขอให้ท่านมีสติและใช้สัญชาตญาณในการมองคนให้ขาดการไปสักการะองค์พระพิฆเนศเทพแห่งความสำเร็จและผู้ขจัดอุปสรรคจะช่วยเสริมดวงการงานให้ราบรื่นและเอาชนะศัตรูหมู่มารได้อย่างราบคาบครับจงเชื่อมั่นในความสามารถของตนเองแล้วความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่จะเป็นของท่านแน่นอน 3. ด้านโชคลาภ สำหรับเรื่องโชคลาภโดยรวมของชาวราศีมีนนั้นต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่ฟ้าเปิดและดวงดาวเป็นใจอย่างที่สุดครับตามหลักโหราศาสตร์ไทยดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวประจำตัวของท่านโคจรอยู่ในตำแหน่งที่ให้คุณประโยชน์สูงสุดส่งผลให้ท่านกลายเป็นคนดวงดีที่มักจะได้รับโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตอยู่เสมอพระพลาภะหรือเรือนแห่งโชคลาภของท่านสว่างไสวเป็นพิเศษนั่นหมายความว่าโชคลาภไม่ได้จำกัดอยู่แค่เรื่องเงินทองหรือการเสี่ยงโชคเท่านั้นแต่ยังหมายถึงการมีกัลยาณมิตรที่ดีการได้รับความช่วยเหลือจากผู้คนรอบข้างโดยไม่คาดฝันการเดิน ทางไปในสถานที่ต่างๆแล้วได้เจอโอกาสใหม่ๆหรือแม้กระทั่งการรอดพ้นจากอุบัติเหตุหรือเรื่องร้ายๆอย่างปาฏิหาริย์ หมอช้างได้ชี้ชัดว่าโชคลาภของชาวราศีมีนในระยะนี้มักจะมาผ่าน connection หรือการติดต่อสัมพันธ์กับผู้คนท่านจะได้รู้จักกับบุคคลสำคัญที่จะเข้ามาอุปถัมภ์ค้ำชูนำพางานดีๆหรือช่องทางการลงทุนที่ให้ผลตอบแทนสูงมาให้การเข้าสังคมการไปร่วมงานต่างๆจะเป็นการเปิดประตูรับโชคโดยตรง ดังนั้นอย่าเก็บตัวอยู่คนเดียวครับจงออกไปพบปะผู้คนแล้วโชคดีจะวิ่งเข้ามาหาท่านเอง ในขณะที่หมอลักษณ์ได้ฟันธงว่านี่คือจังหวะรับทรัพย์จากผู้มีบารมีท่านมีเกณฑ์จะได้รับของมีค่าหรือได้รับโอกาสครั้งสำคัญในชีวิตจากคนที่มีตำแหน่งสูงกว่าหรือมีฐานะทางสังคมที่ดีกว่าอย่างชัดเจน โชคลาภของท่านไม่ได้มาแบบฟลุกๆแต่เป็นผลมาจากความดีความสามารถและความนอบน้อมที่ท่านได้แสดงออกมาจนเป็นที่ประจักษ์แก่สายตาของผู้ใหญ่ขอเพียงท่านรักษาความดีและความอ่อนน้อมถ่อมตนไว้โชคใหญ่จะหลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสาย สำหรับมุมมองของหมอปลายพรายกระซิบท่านได้สื่อสารว่าบุญบารมีของบรรพบุรุษกำลังหนุนนำดวงชะตาของท่านอยู่เบื้องหลังโชคลาภที่ได้รับในช่วงนี้ส่วนหนึ่งเป็นผลมาจากบุญเก่าที่ท่านและวงตระกูลได้เคยสร้างสมไว้การหมั่นทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แก่บรรพบุรุษและเทวดาประจำตัวจะเป็นการเติมพลังบุญและเปิดทางให้โชคลาภเข้ามาง่ายและใหญ่ยิ่งขึ้นลางสังหรณ์ของท่านจะแม่นยำเป็นพิเศษโดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวกับโอกาสดีๆขอให้ท่านเชื่อในความรู้สึกแรกของตัวเองค่ะ 4. ด้านความรัก ดวงชะตาด้านความรักของชาวราศีมีนกำลังจะเข้าสู่โหมดที่สดใสและเปี่ยมไปด้วยความสุขครับสำหรับคนโสดตามหลักโหราศาสตร์ไทยดาวเจ้าเรือนปัตตนิคู่ครอง กำลังโคจรมาพบกับดาวศุภเคราะห์ในมุมที่สวยงามที่สุดในรอบหลายปีนี้คือสัญญาณของการจะได้พบเจอคนที่ใช่หรือคู่แท้ที่รอคอยกันมานานคนที่จะเข้ามาในช่วงนี้มักจะมีลักษณะเป็นผู้ใหญ่กว่ามีความคิดความอ่านมีความมั่นคงในชีวิตหรืออาจเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาหรือคนที่มาจากแดนไกลการพบเจอกันอาจเกิดขึ้นจากการเดินทางการทำงานหรือการแนะนำจากเพื่อนฝูงและผู้ใหญ่ที่นับถือเป็นความสัมพันธ์ที่จะพัฒนาไปได้อย่างรวดเร็วและจริงจัง หมอช้างได้ให้คำแนะนำแก่คนโสดว่าให้เปิดใจและกล้าที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์ครั้งใหม่อย่าจมอยู่กับอดีตหรือความผิดหวังเก่าๆเพราะคนที่กำลังจะเข้ามานี้มีศักยภาพที่จะเป็นคู่ชีวิตที่ดีของท่านได้สำหรับคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วนี่คือช่วงเวลาทองในการกระชับความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นปัญหาความขัดแย้งหรือความไม่เข้าใจกันที่เคยมีจะคลี่คลายลงไปมีโอกาสที่จะพูดคุยปรับความเข้าใจกันมากขึ้นมีเกณฑ์วางแผนอนาคตร่วมกันไม่ว่าจะเป็นการแต่งงานการซื้อบ้านหรือการมีบุตร ด้านหมอลักษณ์ได้ฟันธงว่าสำหรับคนโสดนี่คือจังหวะสละโสดแบบฟ้าผ่าอาจจะได้เจอคนที่ถูกใจและตกลงคบหากันอย่างรวดเร็วจนคนรอบข้างประหลาดใจสำหรับคนมีคู่หากความสัมพันธ์ที่ผ่านมานั้นเป็นพิษหรือไม่มีความสุขนี่คือช่วงเวลาที่ท่านจะสามารถตัดสินใจเดินออกมาเพื่อพบเจอกับสิ่งที่ดีกว่าได้อย่างเด็ดขาดเพราะดวงดาวกำลังส่งเสริมให้ท่านได้พบเจอกับความสุขที่แท้จริง ในมิติของหมอปลายพรายกระซิบท่านสื่อสารว่าความรักของชาวราศีมีนในครั้งนี้อาจมีเรื่องของบุพเพสันนิวาสหรือกรรมเก่าจากอดีตชาติเข้ามาเกี่ยวข้องท่านอาจจะรู้สึกคุ้นเคยกับคนที่เพิ่งพบเจออย่างน่าประหลาดใจสำหรับคนมีคู่การชวนกันไปทำบุญร่วมกันบ่อยๆเช่นการปล่อยปลาการถวายของเป็นคู่จะช่วยเสริมดวงความรักให้มั่นคงและยั่งยืนขอให้ท่านใช้หัวใจนำทางแล้วท่านจะได้พบกับความรักที่สมบูรณ์แบบค่ะ 5. ด้านการทำธุรกิจ สำหรับชาวราศีมีนที่ประกอบธุรกิจส่วนตัวหรือกำลังคิดจะเริ่มต้นกิจการของตัวเองต้องบอกว่านี่คือช่วงเวลาที่ดาวแห่งความสำเร็จส่องแสงเจิดจ้าที่สุดในรอบทศวรรษครับตามหลักโหราศาสตร์ไทยดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวแห่งปัญญาและการขยายตัวกำลังส่งอิทธิพลโดยตรงมายังชะตาของท่านทำให้ท่านมีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลมองเห็นช่องทางและโอกาสทางธุรกิจที่คนอื่นมองไม่เห็นกิจการที่ทำอยู่จะมีการขยับขยายเติบโตอย่างก้าวกระโดดอาจมีการเปิดสาขาใหม่ขยายลายผลิตภัณฑ์หรือได้ลูกค้ารายใหญ่เข้ามาอย่างไม่คาดฝันอุปสรรคต่างๆที่เคยเป็น ปัญหาจะถูกคลี่คลายไปโดยง่ายเหมือนมีพลังที่มองไม่เห็นคอยช่วยเหลืออยู่ตลอดเวลา หมอช้างได้เน้นย้ำว่าธุรกิจที่จะรุ่งเรืองเป็นพิเศษสำหรับชาวราศีมีนคือธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการบริการการให้ความรู้การศึกษาการท่องเที่ยวโรงแรมสปาสุขภาพและความงามหรือธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศ การนำเข้าส่งออกรวมถึงธุรกิจบนโลกออนไลน์ทุกรูปแบบการใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมใหม่ๆเข้ามาปรับใช้ในธุรกิจจะยิ่งทำให้ท่านนำหน้าคู่แข่งไปหลายก้าวการเจรจาต่อรองกับคู่ค้าหรือสถาบันการเงินจะประสบความสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี หมอลักษณ์ฟันธงอย่างหนักแน่นว่านี่คือจังหวะสร้างตัวเป็นเศรษฐีสำหรับชาวราศีมีนที่มีหัวใจเป็นผู้ประกอบการอิทธิพลของดาวราหูในบางช่วงจะส่งเสริมให้ท่านกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะลงทุนในโปรเจกต์ใหญ่ๆซึ่งจะนำมาซึ่งผลกำไรมหาศาลขอเพียงท่านมีความรอบคอบในการทำสัญญาและเอกสารต่างๆให้ดีธุรกิจที่เกี่ยวกับของแปลกใหม่ของที่ไม่เคยมีใครทำมาก่อนหรือธุรกิจสีเทาบางประเภทที่ถูกกฎหมายจะให้ผลตอบแทนที่ดีอย่างน่าตกใจท่านต้องกล้าที่จะคิดนอกกรอบและลงมือทำในทันที ส่วนหมอปลายพรายกระซิบได้สื่อสารมาว่าความสำเร็จของธุรกิจท่านในครั้งนี้มีส่วนเกี่ยวข้องกับพลังงานของเจ้าที่เจ้าทางและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาสถานที่ประกอบการของท่านการจัดสรรพระภูมิเจ้าที่ให้ถูกต้องสวยงามการหมั่นถวายของและสวดมนต์บูชาจะเป็นการเปิดทางให้กิจการรุ่งเรืองค้าขายคล่องตัวลูกค้าไหลมาเทมานอกจากนี้การแบ่งผลกำไรส่วนหนึ่งไปทำบุญอย่างสม่ำเสมอจะเป็นการต่อยอดความสำเร็จให้ยั่งยืนและมั่นคงตลอดไปค่ะ 6. ด้านการถูกหวยรวยเงินล้าน มาถึงเรื่องที่หลายท่านรอคอยนั่นคือโอกาสในการถูกหวยรวยเงินล้านสำหรับชาวราศีมีนต้องขอบอกว่าดวงดาวในเรื่องนี้โดดเด่นและมีพลังอย่างมากครับตามหลักโหราศาสตร์ไทยภพที่เกี่ยวข้องกับการเสี่ยงโชคโดยตรงคือภพที่ 5 ปุตตะและภพที่ 8 มรณะ ซึ่งหมายถึงโชคลาภที่ไม่คาดฝันซึ่งดาวที่ส่งอิทธิพลอย่างรุนแรงในเรื่องนี้คือดาวราหูและในจังหวะที่ดาวราหูโคจรทำมุมที่ดีกับดาวพฤหัสบดีดาวประจำตัวท่านจะก่อให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าโชคพลิกชีวิตหรือการรวยแบบฟ้าผ่าขึ้นได้ท่านมีเกณฑ์สูงมากที่จะได้รับทรัพย์ก้อนใหญ่ณมหึมาจากการเสี่ยงโชคทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นสลากกินแบ่งรัฐบาลสลากดิจิทัลหรือการเสี่ยงโชคจากต่างประเทศ หมอช้างได้ให้ข้อสังเกตว่าโชคลาภของชาวราศีมีนในลักษณะนี้มักจะไม่ได้มาแบบตรงๆแต่จะมาพร้อมกับลางบอกเหตุบางอย่างเช่นการฝันเห็นตัวเลขการได้เลขมาจากทะเบียนรถที่เกิดอุบัติเฉี่ยวชนแต่ท่านปลอดภัยหรือได้เลขมาจากเด็กเล็กและผู้สูงอายุในบ้าน ดังนั้นขอให้ท่านเป็นคนช่างสังเกตและเปิดรับสัญญาณต่างๆที่จักรวาลส่งมาให้แต่ท่านก็ย้ำว่าควรเสี่ยงโชคแต่พอดีไม่ใช่การทุ่มสุดตัวจนเดือดร้อน หมอลักษณ์ฟันธงเปรี้ยงว่าชาวราศีมีนมีเกณฑ์รับทรัพย์อสุรกายซึ่งหมายถึงเงินก้อนใหญ่จากดาวราหูอย่างแท้จริง จังหวะนี้ถ้าจะซื้อสลากกินแบ่งให้เน้นเลขที่เกี่ยวข้องกับตัวเองเช่นเลขอายุวันเดือนปีเกิดเลขที่บ้านเลขทะเบียนรถหรือเลขที่ได้มาจากความฝันประหลาดๆที่น่ากลัวยิ่งฝันร้ายยิ่งมีโอกาสกลายเป็นดีพลังของราหูจะเปลี่ยนเรื่องร้ายให้กลายเป็นโชคลาภก้อนโตอย่างไม่น่าเชื่อ แต่เมื่อได้รับโชคแล้วท่านต้องแบ่งเงินส่วนหนึ่งไปทำบุญใหญ่เช่นสร้างโบสถ์สร้างโรงพยาบาลเพื่อเป็นการแก้เคล็ดและต่อบุญ ในขณะที่หมอปลายพรายกระซิบสื่อสารจากมิติวิญญาณว่าโชคใหญ่ครั้งนี้อาจมาจากสัมภเวสีหรือวิญญาณที่มาขอส่วนบุญพวกเขาอาจมาเข้าฝันหรือดลใจให้เห็นตัวเลขเพื่อแลกกับการทำบุญอุทิศให้หากท่านฝันเห็นคนที่ไม่รู้จักมาบอกเลขขอให้ท่านจดจำไว้ให้ดีและเมื่อซื้อแล้วให้ตั้งจิตอธิษฐานว่าหากถูกรางวัลจะทำบุญชุดใหญ่ไปให้การไปไหว้ขอพรจากองค์พญานาคราชหรือท้าวเวสสุวรรณจะยิ่งเป็นการเปิดประตูสู่ขุมทรัพย์รับเงินล้านได้ง่ายขึ้นครับขอให้ท่านเตรียมตัวเป็นเศรษฐีใหม่ได้เลย 7. ด้านชีวิตโดยรวม ภาพรวมของชีวิตชาวราศีมีนในช่วงนี้เปรียบเสมือนเรือที่ลอยลำอยู่กลางทะเลที่คลื่นลมสงบและมีแสงตะวันสาดส่องนำทางครับตามหลักโหราศาสตร์ไทยการที่ดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวประธานฝ่ายศุภเคราะห์และเป็นดาวประจำตัวของท่านโคจรอยู่ในตำแหน่งที่ให้คุณอย่างสูงสุดถือเป็นวาระแห่งชาติของดวงชะตาเลยทีเดียวมันหมายถึงการเปลี่ยนแปลงชีวิตไปในทิศทางที่ดีขึ้นในทุกๆด้านไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความรักหรือสุขภาพท่านจะรู้สึกมีพลังใจมีความหวังและมองโลกในแง่ดีมากขึ้นปัญหาและอุปสรรคที่เคยถาโถมเข้ามาในชีวิตจะค่อยๆคลี่คลายและจางหายไป หมอช้างได้กล่าวถึงภาพรวมว่านี่คือปีแห่งการเริ่มต้นใหม่ที่ดีที่สุดชาวราศีมีนจะค้นพบเป้าหมายในชีวิตที่ชัดเจนขึ้นจะรู้ว่าตัวเองต้องการอะไรและจะเดินไปในทิศทางไหนเป็นช่วงเวลาที่เหมาะอย่างยิ่งในการพัฒนาตนเองการเรียนรู้ทักษะใหม่ๆหรือการดูแลสุขภาพร่างกายและจิตใจอย่างจริงจังจากคนที่เคยสับสนและลังเลท่านจะกลายเป็นคนที่เด็ดเดี่ยวและมั่นใจในตัวเองมากขึ้นความสุขที่แท้จริงจะไม่ได้มาจากวัตถุภายนอกแต่จะมาจากความสงบและความสมดุลภายในจิตใจของท่านเอง หมอลักษณ์ฟันธงว่าชีวิตของชาวราศีมีนกำลังจะพ้นเคราะห์และเข้าสู่ยุคแห่งความเจริญรุ่งเรืองอย่างเต็มรูปแบบใครที่เคยทุกข์ใจเจ็บป่วยหรือเผชิญกับมรสุมชีวิตอย่างหนักหน่วงจะเหมือนได้เกิดใหม่ฟ้าหลังฝนของท่านจะสวยงามกว่าของใครๆท่านจะมีสติปัญญาที่เฉียบแหลมในการแก้ไขปัญหาสามารถเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสได้อย่างน่าทึ่งชื่อเสียงเกียรติยศจะปรากฏผู้คนจะให้ความนับถือและยอมรับในความสามารถของท่านมากขึ้น และในมุมของหมอปลายพรายกระซิบได้สื่อสารว่า เทวดาประจำตัวของชาวราศีมีนกำลังมีพลังที่แข็งแกร่งและพร้อมที่จะช่วยเหลือท่านอย่างเต็มที่การสวดมนต์นั่งสมาธิและแผ่เมตตาเป็นประจำจะทำให้ท่านสามารถเชื่อมต่อกับพลังงานของท่านเหล่านี้ได้โดยตรงท่านจะได้รับคำแนะนำหรือการปกป้องคุ้มครองจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มองไม่เห็นอยู่เสมอชีวิตโดยรวมของท่านจะราบรื่นปลอดภัยและเต็มเปี่ยมไปด้วยความสุขและความสำเร็จอย่างแท้จริงขอเพียงท่านดำรงตนอยู่ในศีลในธรรมและมีความกตัญญูรู้คุณชีวิตของท่านจะมีแต่ขาขึ้นนับจากนี้ไปค่ะ พระ 8. ด้านการเสี่ยงโชคชะตา ในหัวข้อการเสี่ยงโชคชะตาซึ่งหมายถึงการตัดสินใจครั้งใหญ่ในชีวิตที่มีความเสี่ยงสูงเช่นการลาออกจากงานประจำมาทำธุรกิจของตัวเองการย้ายถิ่นฐานไปต่างประเทศหรือการลงทุนก้อนใหญ่ในสินทรัพย์ที่มีความผันผวนสูงชาวราศีมีนต้องพิจารณาอย่างรอบคอบแต่ดวงดาวก็ส่งสัญญาณที่น่าสนใจอย่างยิ่งครับตามหลักโหราศาสตร์ไทยภพที่8หรือเรือนมรณะไม่ ได้หมายถึงความตายเพียงอย่างเดียวแต่ยังหมายถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่การปฏิรูปและโชคลาภจากความเสี่ยงการที่ดาวราหูและดาวเสาร์เข้ามามีอิทธิพลในมุมนี้บ่งบอกว่าท่านมีเกณฑ์ ที่จะพลิกชีวิตจากการตัดสินใจที่คนอื่นมองว่าเสี่ยงหรือไม่น่าจะเป็นไปได้ หมอช้างได้ให้คำแนะนำว่าหากท่านต้องตัดสินใจในเรื่องที่เสี่ยงสูงขอให้ท่านทำการบ้านมาเป็นอย่างดีมีข้อมูลที่แน่นพอและมีแผนสำรองเตรียมไว้เสมออย่าตัดสินใจด้วยอารมณ์ชั่ววูบการปรึกษาผู้เชี่ยวชาญหรือผู้มีประสบการณ์ในเรื่องนั้นๆจะช่วยลดความเสี่ยงลงได้มากอย่างไรก็ตามดวงชะตาของท่านในช่วงนี้มีความเฮงเป็นทุนเดิมอยู่แล้วหากการตัดสินใจนั้นอยู่บนพื้นฐานของเหตุผลและข้อมูลที่ดีโอกาสสำเร็จก็มีสูงมาก หมอลักษณ์ฟันธงอย่างชัดเจนว่าชาวราศีมีนเป็นราศีที่ยิ่งเสี่ยงยิ่งรวยในช่วงจังหวะนี้พลังของดาวราหูส่งเสริมให้ท่านกล้าที่จะแตกต่างและทำในสิ่งที่ท้าทายหากท่านมีความฝันที่อยากจะทำแต่ไม่กล้ามาตลอด นี่คือช่วงเวลาที่ดีที่สุดที่จะลงมือทำการลงทุนในธุรกิจใหม่ๆที่เกี่ยวกับนวัตกรรมเทคโนโลยีหรือสิ่งที่ยังไม่มีใครทำในตลาดจะประสบความสำเร็จอย่างงดงามการเดินทางไกลไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ในต่างแดนก็มีเกณฑ์ที่จะรุ่งเรืองกว่าอยู่ที่เดิมขอเพียงท่านมีความกล้าหาญและเชื่อมั่นในตัวเองชะตาชีวิตของท่านจะเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือในทางที่ดีขึ้น ส่วนหมอปลายพรายกระซิบได้สื่อสารมาว่าก่อนที่จะทำการตัดสินใจครั้งใหญ่ที่เสี่ยงต่อชะตาชีวิตขอให้ท่านลองนั่งสมาธิและถามสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือครูบาอาจารย์ที่ท่านนับถือให้ท่านดลใจหรือส่งสัญญาณบางอย่างมาเป็นคำตอบสัญชาตญาณและลางสังหรณ์ของท่านในช่วงนี้จะแม่นยำอย่างเหลือเชื่อหากรู้สึกสบายใจและมีพลังเมื่อคิดถึงการตัดสินใจนั้นก็ให้ลุยไปข้างหน้าแต่หากรู้สึกหดหู่กังวลหรือมีลางร้ายปรากฏในความฝันก็อาจจะต้องชะลอหรือทบทวนใหม่การเสี่ยงโชคชะตาครั้งนี้มีพลังงานที่มองไม่เห็นเข้ามาเกี่ยวข้องโดยตรงจงชัย พ่อตาในของท่านนำทางแล้วท่านจะพบกับความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่เกินกว่าจะจินตนาการได้ค่ะ ขอส่งพลังบวกให้กับชาวราศีมีนทุกท่านนะคะไม่ว่าคุณจะกำลังเผชิญกับปัญหาหรือกำลังรอคอยสิ่งดีๆอยู่ขอให้ชีวิตของคุณนับจากนี้เต็มไปด้วยแสงสว่างแห่งความหวังเทวดาประจำตัวและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงช่วยเปิดทางให้คุณพบเจอกับโอกาสที่ยิ่งใหญ่ได้รับโชคลาภไม่คาดฝันเงินทองไหลมาเทมาการงานราบรื่นมีแต่คนสนับสนุนมีช่องทางใหม่ๆเข้ามาให้เลือกสรรอย่างไม่น่าเชื่อ ด้านความรักขอให้หัวใจของชาวราศีมีนได้รับความอบอุ่นคนที่รอรักแท้ขอให้เจอคนที่จริงใจและซื่อสัตย์ส่วนใครที่มีคู่แล้วความรักจะมั่นคงแน่นแฟ้นขึ้นเรื่อยๆหากคุณดูคลิปนี้จบแล้วขอให้สิ่งดีๆทั้งหมดที่กล่าวมาเกิดขึ้นกับคุณโดยเร็ววันและถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะคะแล้วพิมพ์คำว่าขอให้เทวดาประทานโชคไว้ในคอมเมนต์เพื่อเสริมพลังให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพาโชคใหญ่มาถึงคุณค่ะ